เอ่อก็ถือว่าเป็นเกมนึงที่เราเล่นนอกบ้านได้ดี นะเราครอบครองบอลได้เยอะมาก แต่ มันก็สกอร์มันอาจจะน้อยไปนะเพราะว่าจังหวะจบเราน้อยมาก แต่เรื่องรูปแบบเกมโอเค ก็ตามที่เราได้วางแท็กติกไว้นะทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก ก็เราก็เคยเล่นกับลูกอีสานที่ที่ ที่บ้านของลูกอีสาน แต่เรามาเล่นใน ในบ้านเราก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะเราอาจจะเล่นเกมรุก มากขึ้นนะครับ ก็เราก็ยังเก็บแต้มไปตามที่เราวางวาง วางโปรแกรมไว้นะแมตช์ในบ้านเนี่ยเราเราขอสามแต้ม นะส่วนที่เราจะไปเล่นกับ แมตช์หน้าเราเล่นกับลูกอีสานเนี่ยเรา เราต้องได้สามแต้มอ่ะนะมันถึงจะมีโอกาสได้ขึ้น แล้วก็ส่วนที่เราไปเล่นกับ เกษตรนอกบ้าน นะเป็นแมตช์สุดท้ายที่เราจะเล่นนอกบ้าน คิดว่าเราได้แต้มหนึ่งน่าจะ พอสำหรับการขึ้นดีหนึ่ง
สองแมตช์สุดท้ายในบ้านครับ ถ้าหากขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วยังเต็มที่อยู่หรือเปล่าครับ
ก็ก็ทีมเรามันมี โบนัสแมตช์ละแสนอ่ะ คิดว่านักบอลคงไม่ปล่อยแน่นอนครับผม ก็อยากให้แฟนบอลมาเชียร์เยอะๆนะครับคิดว่าฟุตบอล ร้อยเอ็ดน่าจะ ถึงใกล้จะถึง ฝั่งฝันของแฟนบอลร้อยเอ็ดก็อยากให้มาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจทีมนี้เยอะๆนะมันอีกแค่ไม่กี่แมตช์แล้วก็น่าจะเป็น ของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนบอลร้อยเอ็ดนะพวกนักน้องๆนักบอลทุกคนเขาเต็มที่กับมันแล้วก็ผู้บริหารทุกคนเขา ใส่เข้าไป นะทั้งการจัดการทุกอย่างนะเราต้องการให้ให้ทีมเลยเป็นทีม ทีมอาชีพทีมหนึ่งแล้วเราก็อยากได้แฟนคลับให้มันเยอะขึ้นเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลครับผม